สวัสดีคนราศีธนูทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Message Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกัน เลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหวังว่าทุกๆคนจะสบายดีมีความสุขกันนะคะ เรามาดูกันว่าเรื่องไม่คาดคิดในเดือนตุลาคม จะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยใส่ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงาน เช็คพลังงานอะไรล่ะ เออ ถูกแล้ว <laughs> เช็คพลังงานคนราศีธนูหน่อยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะอืม ตาขอดูหน่อย เด็กดาบนี่คือใครคะ โอเค เกิดเรื่องขึ้นกับคุณมาก่อน แล้วคุณจะต้องตัดสินใจว่าจะจบหรือว่าไปต่อนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นกรรมในรูปแบบหนึ่งที่คุณจะต้องเลือก ยกตัวอย่างก็คืออาจจะเป็นเรื่องของแบบ เอ่อ งานก็ได้นะคะ งานในรูปแบบที่ว่า เออ จะเลือกงานนี้ดี จะเลือกรับลูกค้านี้ดีไหม หรือว่าไม่เลือกนะคะ อืม หรือว่าอาจจะเป็นการเลือกคบคนก็ได้ จะคบคนนี้ดีหรือว่าไม่คบดี แล้วอาจจะมีการตัดสินใจไปแล้วก็ได้อะค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยคุณเป็นเดอะซันแล้วใช่ไหม โอ้ยังเหนื่อยอยู่ มาดูสิ อืม มันดีขึ้นนะ มันดีขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีบางอย่างที่เหนื่อยอยู่ เช่นสมมติว่า เอ่อ คุณอยู่ในที่ทำงาน toxic Judgment เป็นไพ่ของกรรม เจอคน toxic เจอคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกว่าคุณจะ เอ่อ ออกมา หรือว่าไปต่อนะคะ อืม หรืออาจจะเป็นการ offer งานที่แบบไปสมัครงานที่ใหม่แล้วมีตัวเลือกมาให้คุณว่า เออ คุณจะทำงานที่เงินเยอะหรือว่าทำงานที่ เอ่อ เงินน้อยแต่ว่ามีเวลา เพราะคุณอาจจะอยู่ที่เก่าแบบทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเหนื่อย คุณอาจจะต้องเลือกนะคะ ว่าเลือกแบบไหนชีวิตฉันจะดีกว่า เลือกแบบไหนแล้วชีวิตฉันจะไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ อาจ หนึ่ง อาจจะอยู่ในเรื่องของการตัดสินใจ สอง กำลังจะได้ผลลัพธ์ละ หรือบางคนบอกตาว่า เออ คุณเลือกไปละ แต่ไม่มั่นใจก็ได้นะคะ หรือบางคนเลือกไปแล้วทำไปละ แต่คุณตา มันเงินเยอะแต่แบบมันเหนื่อยจังหรืออะไรเงี้ยก็ได้นะคะ เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องคนก็ได้ ได้หมดเลย ประมาณนี้เช็คพลังงาน มาดูเรื่องไม่คาดคิดในเดือนตุลาคมของคนราศีธนูแถวแรก อืม อยู่ในภาวะของการตัดสินใจอีกละ ตาขอดูสองดาบหน่อยค่ะ มันจะเกิด เรื่องเกี่ยวกับคนรอบตัว อาจจะเป็นงานหรือไม่ก็เพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับคนที่คุณอาจจะต้องต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่าง แต่ยกตัวอย่างดีกว่า อืม สมมุติว่าคุณอยากจะทำสิ่งที่คุณไปเรียนมามากๆเลย คุณมีแรงบันดาลใจอยากจะทำมาก แต่มันมีคนรอบข้างอะที่บ่อน ที่บั่นทอนกำลังใจของคุณ ทำไม่ได้หรอก ทำไม่สำเร็จหรอก เธอเริ่มมันไม่ได้หรอก คนทำเยอะแล้ว หรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วทำให้คุณรู้สึกกระวนกระวายใจหรือว่าสับสน จนทำให้คุณทะเลาะกับพวกเขา หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้ทะเลาะก็ได้ แต่คุณดันไป ไปรับคำพูดที่ไม่ดีของคนเหล่านี้เข้ามาไว้ในใจ คราวเนี้ยตาเคยบอกไปแล้วว่า ขยะ ขยะเท่ากับพลังเชิงลบ สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ควรรับมา ถ้าคุณอยากจะทำอะไร ตาเคยบอกว่าอย่าไปปรึกษาคนที่เขาไม่ได้ทำ เขาจะไม่เข้าใจและเขาจะไม่ให้คุณทำ แต่ถ้าคุณทำ คุณทำไปเลย โดยที่ไม่ต้องบอกใคร จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ถ้าคุณบอกว่า ฉันต้องการที่จะทำ เพราะฉันรักสิ่งนี้ ฉันอยากจะไปต่อกับสิ่งนี้นะคะ ถ้าเมื่อไหร่คุณมีความฝัน คุณอยากทำสิ่งนี้ มันไม่มีอะไรมาฉุดคุณได้เลย นอกจากคุณคิดว่ามี ก็คือตัวเอง นึกออกไหมคะ คุณอาจจะต้องเลือกตัดสินใจเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง วันนี้มีแรงละอยากทำ ดันมาโดนดับความมั่นของคุณไปด้วยคำพูดที่เป็นขยะ เออ หนึ่งคืออาจจะเป็นคำพูดของคนอื่นหรือเราเนี่ยแหละ ที่บั่นทอนตัวเองก็ได้นะคะ เรื่องไม่คาดคิดก็คือว่าคุณจะเจอแบบเนี้ย แล้วคุณจะเป็นยังไงอะคะ ตาขอดูหน่อย คุณต้องทำยังไงหรือคุณจะเป็นยังไง คนในครอบครัวปะเนี่ย เออ เหมือนตาทำอะ ตาไม่ ไม่ถามใครหรอก ทำเลย สิ่งเนี้ยที่ตาทำ เพราะตารักเขา คุณต้องทำยังไงอะ ไม่ คนน่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือไม่ก็คนที่แบบคุณรักเขาอะ โดยเฉพาะเวลาเราเจอ เวลาเราจะแข็งแกร่งขึ้นนะคะ เราจะเจอกับคนที่คุณรักเนี่ยแหละ ที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น คุณอาจจะมองแต่ด้านไม่ดีก็ได้ ทำไมฉันต้องเจอ ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ ถ้าคุณมองแบบนี้มันจะเป็นการมองแบบที่เป็นเหยื่อ แต่ถ้าคุณมองอีกแบบนึง เออ ก็มาดิ ก็มาดิ ยิ่งว่าว่าฉันทำไม่ได้ ฉันจะทำให้ดู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามันมาเป็นแรงผลักดันได้ไหม อืม อาจจะเป็นคนที่คุณใกล้ชิดเนี่ย คนในครอบครัวก็ได้ หรือเป็นคนที่คุณรู้สึกกับเขาแบบ เป็นเพื่อนรัก เหมือนคนในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจ ทำให้คุณรู้สึก ยัง ยังไม่ได้ทำเลยนะ แต่ toxic ไปก่อน ยังไม่ได้เลือกเลย ยังไม่ได้เริ่มเลย แต่มาพูดไม่ดี ถามว่าคุณต้องทำยังไงหรอ ก็คัดแยกขยะที่รัก คัดแยกขยะ มาดูอีกแถวหนึ่ง เรื่องไม่คาดคิดของคนราศีธนู ในเดือนตุลาคม คุณจะวนอยู่อย่างเงี้ย ตาว่านะ พอคุณเก็บ สมมติคุณอยากจะเป็นหมอดู The High Priestess เนี่ย หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ อ่ะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างนะ แต่แบบ มันจะไปประสบความสำเร็จได้ไง คนทำก็เยอะแล้ว ถ้าคุณจะแคร์ แค่ว่า เราอยากจะมีเงินมาเป็นโนหนึ่งอันดับหนึ่งนะ เพื่อที่จะทำหมอดู แต่ยกตัวอย่าง มันไม่ควรจะโฟกัสแบบนั้น โฟกัสผิดจุด คุณจะต้องโฟกัสที่ว่า คุณส่งคุณค่าอะไรให้เขา คุณแบ่งปันอะไร เพราะว่าเมื่อไหร่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร จะเป็นหมอดูหรือเป็นอย่างอื่น ก็ได้ แต่เห็น The High Priestess ขึ้นมา ก็เลยยกตัวอย่าง อาจจะเป็นอาจารย์คนอื่น อาจจะ consult คนอื่น อย่างเงี้ยค่ะ เมื่อไหร่คุณทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ให้คนอื่น ในรูปแบบที่เป็นแสงสว่าง คุณจำไว้เลยนะ คุณเท่ากับทหารของจักรวาล คุณจะถูกสนับสนุนอยู่แล้ว เพราะเรายังต้องกินต้องใช้ นึกออกใช่ไหมคะ ถ้าคุณช่วยเหลือคนบนโลก ด้วยการทำงานของตัวเอง ไม่ว่าจะรูปแบบไหน คุณจะถูกสนับสนุนจากโลกด้วยเช่นกัน ถ้าคุณทำงานประจำคุณมีเงินตรงนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณทำงานที่เป็นงานอื่น แต่มันช่วยคนอื่น โลกจะช่วยคุณ คุณไม่ต้องกังวล สิ่งที่ตาบอกได้ คุณจะเจอคำพูดที่ไม่ดีใช่ แต่คุณจะต้องยืนหยัดว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ มันมีคุณค่าอะไร ฉันทำมันทำไม นั่นคือควรโฟกัสที่เหตุ ไม่ใช่ผลลัพธ์นะคะ คุณเวลาคุณจะเริ่มเนี่ย เออ สมมติเดือนตุลาละ คุณจะเริ่มมาอีกละ เสียงของการบั่นทอนทำให้กลับมาเครียดอีกละ ทำได้เหรอ ทำได้ ทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณจะไม่ยอมเสียงพวกนี้ คุณจะต้องปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างให้ต่างออกไปจากชีวิตประจำวัน ถ้าเราอยากจะเริ่ม ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแปลง เราจะต้องทำบางอย่างเพิ่มขึ้น เพื่อให้ไป เพื่อให้ความเชื่อใหม่ มัน มันไปสร้างความเชื่อใหม่ ในเส้นทางที่มันเชื่อได้มากขึ้น เช่น self-talk ทุกวัน อ่านหนังสือทุกวัน เพิ่มความรู้ให้ตัวเองทุกวัน หรือเขียน journal ฉัน พลังบวก หรือเวลาเจอลบๆมาออกยังไง อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แต่ยกตัวอย่างให้ฟังนะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอความเครียด สิ่งที่ทิ่มแทง คำพูดของใครบางคน คุณอย่าไปกอดมันเอาไว้ เวลาคำพูดมา หรือมันอาจจะเป็นในอดีตก็ได้นะ คุณอาจจะต้องเห็น มันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่ แล้วมันดับไป แต่เราไม่เท่าทัน เราไปเก็บความคิดที่มันผุดขึ้นมาทุกสามวินาทีเนี่ย มาคิดต่อ เหมือนเวลามีคนโดนดุ เออ เจ้านายเราเนี่ย ด่าเราสมมตินะคะ ครั้งหนึ่ง แต่เราเสียหน้ามากเลย เราแบบเกลียดมาก เขาด่าเราครั้งหนึ่งนะ ครั้งหนึ่ง สมมติ แล้วเราอะไปเล่าให้แม่ฟัง แล้วเรารู้สึกอีกครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นสองครั้งละ คุณไปเล่าให้ใครฟัง คุณรู้สึกกี่ครั้งอะ คุณกำลังบอกกับเบื้องบนว่า ฉันชอบสิ่งนี้ส่งมาอีก คุณก็จะเจอหัวหน้าซัดคุณอีก เป็นต้นนะคะ รู้สึกอะไรได้แบบนั้นซ้ำๆนะคะ ประมาณนี้อ่ะ คุณต้อง คุณต้องทำยังไง เรียนรู้ เห็นไหม เรียนรู้ เรียนรู้มันถึงจะจบ ต้องอดทน แข็งแกร่งแล้วไปต่อ ถามแต่ว่าจะต้องอดทนเท่าไหร่ถึงจะดีขึ้น ตามาเป็นหมอดูเนี่ย ไม่ใช่ว่าตาชีวิต โอ้ ฉันแฮปปี้มาก แต่ตอนนี้แฮปปี้จริงค่ะ แต่ระหว่างทางอ่ะ กว่าว่าจะตื่นรู้ถึงวันเนี้ย แต่จะต้องแข็งแกร่งแค่ไหนนะ อืม ฝึก ฝึกเท่านั้น practice เท่านั้นคือคำตอบ routine นะคะ เหมือนไซตามะอะ ฝึกจน <laughs> จนหัวล้านอะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าต้องไปขนาดนั้นนะทุกคน มันจะเปลี่ยน ตอนแรกเราทำอะไรบ้างอะ ทั้ง self-talk ทั้งเขียน ทั้งขอบคุณ เป็นแบบสามเดือนอะไรเงี้ย ชีวิตก็เปลี่ยนแล้วค่ะ สามเดือน นั่งสมาธิด้วย อืม ประมาณนี้นะคะ เรียนรู้ เรียนรู้ แล้วคุณจะหลุดออกมาจากวงจรนั้นได้ ตาขอดูเรื่องของการงานภาพรวมคนราศีธนูค่ะ ในเดือนตุลาคม เหมือนคุณต้องอยู่กับการที่คุณต้องต่อสู้กับพวก toxic เลยอะ การที่เราจะต่อสู้กับ toxic คุณจะต้องไม่ให้คุณค่ากับ toxic ให้ได้ก่อน ใช่ ถ้าเราทำผิดคือเรายอมรับไง แต่ถ้าแบบมันพูดไม่เลิกอะ ทำอะไรก็ได้ให้มันปิดหูอะค่ะ เคยเห็นคนหน้ามึนไหม เป็นแบบนั้นนะทุกคน ขอโทษครั้งเดียวก็คือจบแล้ว จะขอ ขอโทษหลายๆรอบพอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ การงานต้องต่อสู้กับความกังวล ความคิดมากอะไรเงี้ยค่ะ หรือบางคนต้องเลือกอะไรบางอย่างออกจากงาน มาทำฟรีแลนซ์หรือออกจากงานไปอีกที่หนึ่ง หรือปล่อยวางก็ได้ The Fool เริ่มต้นใหม่ เอาใหม่ ฮึบใหม่ คุณมีโอกาส คุณทำได้นะคะ อืม มาดูเรื่องของความ ความรัก เออ ความรักค่ะ ในเดือนตุลาคม ดีนะ พูดคุยกัน นั่งสมาธิด้วยกันไหม ศึกษาหาความรู้ด้วยกัน หรือเป็นอย่างนี้มานานแล้ว cheer up กัน ให้ความรู้สึกดีต่อกัน หรือบางคนน่ะ เป็นโสดมานานก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีใครเข้ามาก็ได้ แต่อนาคตไม่รู้อะนะคะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าคุณอยากจะดูดวงความรักอย่างเดียวเนี่ย ไปดูที่ช่อง Smiling Love Tarot by Ta กดที่ช่องแรกนะคะ ช่องสีชมพู ก็จะได้ลงตามราศีตรงกันวันเดียวกัน ได้ความรู้เรื่องของความรักที่มากขึ้น หรือว่าดวงของคุณที่มากขึ้นนะคะ ความรักก็ดี อืม แฮปปี้นะคะ มาดูเรื่องเงินสิ การเงินของคนราศีธนูค่ะ ในเดือนตุลาคม ระวังคนที่เข้ามาให้คุณลงทุน พูดไปเรื่อย พูดลอยๆ พูดไม่มีมูล ตัดสินใจให้ดี จะลงทุนอะไรทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เอ่อ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่แบบอยากซื้อนู่นนี่นั่น แต่ชอบคิดไม่ดีเรื่องเงินหรือเปล่า เคยเห็นคนยิ่งบ่นยิ่งจนไหม เงินมีนะ แต่ชอบแบบฉันไม่มีเงิน หรือพูด พูดไม่ดีอะค่ะ เออ พูดไม่ดีคำพูดเราอะ มันจะเป็นวาจาสิทธิ์ได้ก็ต่อเมื่อ เราพูดอะไรแล้วเราทำจริงๆ ฉันจะตื่นให้เช้าขึ้น แล้วฉันก็ตื่นเช้าขึ้น ฉันจะพับผ้าห่ม ฉันจะอ่านหนังสือ ฉันจะไปเข้ายิมอะไรเงี้ย คำพูดเราจะศักดิ์สิทธิ์ ถ้าเราพูดและทำ อืม การเงินระวัง หนึ่ง ก็คือมิจฉาชีพ สอง ตัวของคุณเองที่พูดไม่ดีเกี่ยวกับเงิน หรือคิดไม่ดีเกี่ยวกับเงิน เงินคือพลังงานเขามา เขาไป เขาไป เขามา ขอบคุณเงินบ้างไหม เรียงแบงค์ แยกเหรียญไหม เป็นต้นนะคะ อืม ประมาณนี้ มาดูเรื่องของสุขภาพ พี่ไพ่อยากบอกว่าอะไรคะ สุขภาพคนราศีธนูอืม แต่ว่ามันขนลุกอะ แป๊บนึงนะ คนที่ คนที่เป็นอะไรอยู่ มีปัญหาอะไรอยู่ คุณจะดีขึ้น ถ้าคุณนอนไม่หลับ ถ้าคุณเครียดอะไรเงี้ยค่ะ วิธีการไป grounding อาบน้ำก็ได้ หรือไปเดิน ไปรับลม หรือว่าไปแบบถอดรองเท้าไปเหยียบหญ้าถ้าเหยียบได้ ถ้าไม่ได้ก็ไปแบบอาบน้ำอะค่ะ นึกถึงแบบโลกนี้มอบความมั่งคั่ง มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากตัวลูกอะไรประมาณเนี้ย ดู คุณอาจจะนอนหลับดีขึ้น หรือว่าบางเรื่องที่แบบมันมัน toxic อะ คุณอาจจะเอาเรื่องของการทำงานหรือคนเนี่ย คนในครอบครัวไปคิด คุณจะสามารถต่อสู้กับมันได้ ที่ตาบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ สุดท้ายแล้วคุณจะต้องสู้ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างแน่นอน ระวังความเครียด ระวังความคิด ระวังทัศนคติเชิงลบที่มีต่อตัวเอง จงเปรียบตัวเองเหมือนเพื่อน เหมือนคนรัก เหมือนพ่อแม่ก็ได้ เหมือนคนที่คุณรักอ่ะ คุณจะพูดไม่ดีกับคนที่คุณรักไหม ก็ไม่ และ และ และเราจะไม่พูดไม่ดีกับตัวเองด้วยนะคะ ประมาณนี้ ใครเป็นอะไรอยู่ก็จะหายดีขึ้น ได้ยาดีหรืออะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าใครมีความเครียดเรื่องอะไรอยู่ ลองทำในสิ่งที่ตามบอกแล้วเอาไปปรับนะ บทสรุปคนราศีธนูในเดือนตุลาคม ถ้าคุณเจอความยากลำบากจะมีคนช่วย support คุณ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจจะเป็นคนจริงๆ หรืออาจจะเป็นภูมิปัญญาของคุณ ดี วาย ของคุณ หรือว่า Higher Self ของคุณ ส่งข้อมูลบางอย่างมาให้คุณผ่านไปได้แน่นอนนะคะ ไพ่แนะนำ The Sun ต้องปล่อยบางอย่างที่คุณยึดเอาไว้แล้วมันเจ็บปวด เช่นนะคะ มีใครเคยพูดกับคุณแย่มากๆเลยอะ แล้วเขาก็ไปไหนเราไม่รู้ แต่ความรู้สึกเนี่ยที่คำพูดเนี่ยยังลอยอยู่กับยังลอยอยู่ในความคิดคุณอยู่เลย ยังอยู่กับคุณอยู่ ต้องพยายามปล่อยมัน เพื่อที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ มันถึงเวลาแล้วนะ Judgment ขึ้นมาบ่อยนะคะ ถึงเวลาต้องปล่อย ถึงเวลาต้องจบ เพราะคุณคือ The Sun น่ะ The Sun จะมาไม่ได้เลย ถ้าคุณมัวแต่โฟกัสแต่ด้านลบอะค่ะ เพราะโมเมนตัมมันจะเป็นแบบ ลงต่ำ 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 เวลาโฟกัสอะ ถ้าคุณถามตาว่าคุณตาแบบชีวิตมันแบบไม่ดีเลย จะทำยังไงให้เราขึ้นสูงขึ้น คุณต้องยอมรับมันว่า เออ คุณตามันก็ไม่ดีอ่ะ อืม แล้วไงต่อ เออ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยอมจำนนไป แต่ว่าเราอะพูดให้กำลังใจตัวเองได้ไง คุณเป็นเพื่อนให้ตัวเองหรือยัง สิ่งนั้นน่ะสำคัญสุด ไม่ต้องมัวไปพีซคนอื่นให้เขามาอยู่ข้างเราอะ แต่เราต้องเป็นเพื่อนให้กับตัวเองนะคะ อืม ประมาณนี้ค่ะ ขอดูไพ่ Oracle หน่อย อยากแนะนำหรืออยากบอกคนราศีธนูว่าอะไรคะ สองใบนะ โอเค ทบทวนเป้าหมาย จัดลำดับความสำคัญมองไปข้างหน้า บางคนเวลาที่ตาบอกว่าคุณต้องปฏิบัตินะ แต่คุณบอกว่าตาบอกตาว่าไม่มีเวลาสมมตินะ คุณต้านอยู่ในใจ คุณแค่รู้สึกว่ามันไม่สำคัญ แต่มันเปลี่ยนชีวิตได้นะ ถ้าอะไรที่มันสำคัญจริงๆ คุณจะมีเวลาให้มัน เหมือนถ้าแบบเราไถมือถือตอนหลังเลิกงานเนี่ย คุณมีเวลาให้มัน คุณก็ต้องมีเวลามาทำสมาธิ หรือคุณต้องมีเวลากระทำบางอย่าง ที่ทำให้ชีวิตของคุณไปข้างหน้านะคะ จริงๆ อืม เขาบอกว่าให้คุณทบทวนเป้าหมาย จัดลำดับความสัมพันธ์ใหม่มองไปข้างหน้า อย่ามองไปข้างหลัง มันคืออดีตมันจบไปแล้วนะคะ เห็นไหมหมายเลขสี่สิบสี่ ไพ่ใบเนี้ยดีมาก ดีมากกว่ากระดิ่ง คุณ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเองอยู่แล้วอะ คุณจะได้รับสิ่งดีๆ แสงสว่าง การเริ่มต้นใหม่นะคะ พลังงานแห่งการเป็นครีเอเตอร์หรือสร้างสรรค์บางอย่าง ด้วยความรัก อืม นี่คือเรื่องราวของคนราศีธนูในเดือนตุลาคมนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by Ta ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ